คนในประเทศอื่น เขาต่อแถวกันยังไง แต่ในไทยต่อแถวกันแบบนี้
How do other countries' people line up?
ซึ่งจากคลิปนี้นะครับก็มีคอมเมนต์ต่างชาติมาคอมเมนต์กันอย่างมากมายเลยนะครับ เมื่อชาวไต้หวันในประเทศไทยโพสต์คลิปนะครับ พร้อมข้อความว่าคนในประเทศอื่นเขาต่อแถวกันยังไง แต่ในไทยต่อแถวกันแบบนี้ ซึ่งต้องบอกว่านะครับการต่อแถวแบบไทยเนี่ยที่ไม่เหมือนใครนะครับ คือการเอาของมาวางจองคิวนะครับ โดยที่ไม่ต้องมายืนรอ และไม่กลัวของหายเลยนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับมียอดเข้าชมนะครับกว่า 1,800,000 วิวเลยนะครับ
Wow.
สำหรับในไทยของเรานะครับ เราจะเห็นบ่อยว่าการเอากระเป๋า หมวกร่มหรือว่าของใช้ส่วนตัวต่างๆ วางไว้ในแถวนะครับ เพื่อจองคิวนั้นนะครับ แล้วก็ไปนั่งพักที่อื่นก่อนเนี่ย แต่ก็ไม่ค่อยมีใครมาขโมยของนะครับ ซึ่งมันทำให้ดูเป็นเอกลักษณ์นะครับ ที่ต่างจากหลายประเทศเลยนะครับ อย่างเช่นท่านนี้มากล่าวว่าใช่เลย เพราะว่ามันร้อนตับแตกจริงๆ และคนนี้ครับมากล่าวว่าภูมิใจในประเทศตัวเองจังไทยแลนด์หรือว่าท่านต่อมานะครับ แสดงความเห็นว่า ที่บ้านเราทำแบบนี้ใส่รองเท้าวางจองคิว โดยเฉพาะวันที่ร้อนๆที่ตู้ ATM ก็ทำแบบนี้บ่อย หรือว่าท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า ฉันว่ามันฉลาดดีไม่ต้องเครียดอะไร เยี่ยมไปเลย คอมเมนต์ต่อไปครับ ฉันรักวัฒนธรรมของคนไทยมาก คือทุกคนมีความไว้ใจซึ่งกันและกัน เอาของอะไรก็ไม่รู้มาวางไว้ แล้วยังเคารพคิวของกันและกัน ไม่มีใครมาขโมย ไม่มีใครแซง มันทำให้เห็นเลยว่า ความมีระเบียบวินัย และมารยาททางสังคม เป็นเรื่องสำคัญมากแค่ไหน น่าเอาเป็นตัวอย่างจริงๆ หลายคนนี้ครับมากล่าวว่า มีแต่ที่ประเทศไทยเท่านั้นแหละ คอมเมนต์ต่อไป อยากรู้ตอนถึงคิวทำยังไง ขยับของไปทีละชิ้นหรอ หรือว่ามีใครมาตะโกนเรียกของทีละชิ้นกัน และคนนี้ครับมากล่าวว่าเคยเอากระเป๋าสตางค์กับโทรศัพท์วางจองคิวด้วย และคนนี้ครับมากล่าวว่า ตอนเด็กๆก็เอาเหรียญบาทวางจองโต๊ะในโรงอาหารเหมือนกัน ซึ่งท่านนี้นะครับก็มากล่าวว่าตลกมากแต่ก็น่ารัก แสดงถึงความเคารพวางของทิ้งไว้ได้อย่างสบายใจ ในขณะที่ชาวต่างชาติท่านนี้นะครับ แสดงความเห็นว่าตอนแรกที่เห็นคลิป ฉันขำมาก แบบเอ๊ะทำไมมีตะไคร้ด้วย แต่พอมาคิดอีกทีมันน่ารักมาก เป็นการใช้สิ่งของใกล้ตัวมาทำอะไรก็ได้ที่มันดูง่ายๆ แต่ได้ผลจริงๆ นี่สิความฉลาดของคนไทย ในชีวิตประจำวันอะไรเอามาได้หมดเพื่อจองคิว และคอมเมนต์ต่อไปนะครับ คนนี้มากล่าวว่ามันร้อนจะให้ตากแดด มันก็ไม่สนุกหรอก และท่านนี้นะครับมากล่าวว่า ฉันก็เคยทำเหมือนกัน ฉันหวังว่าสักวันจะได้ไปเที่ยวประเทศไทย ฮ่าฮ่า ในขณะที่ท่านนี้นะครับมากล่าวว่าในประเทศของฉันต่อให้เอาของแพงวางไว้ยังไง 5 นาทีของก็หายไปหมดแล้ว แต่ที่ไทยทุกคนเคารพกัน ทั้งที่อากาศร้อนขนาดนั้น ก็ยังไม่แย่งกัน โคตรน่ารักเลย อยากไปสัมผัสบรรยากาศแบบนั้นบ้างสักครั้งหนึ่งในชีวิต และคนนี้ครับมากล่าวว่าคนไทยไว้ใจกันเกิน หรือว่าท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ฉันเคยวางของไว้ แล้วไปกินข้าว กลับมาแถวเลื่อนไปแล้ว แต่ของยังอยู่เลย ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่ามันก็น่ารักดีนะ แต่ทว่ามันได้ผลใช่ไหม คอมเมนต์ต่อไป ฉันอยู่ไทยมาหลายปี ก็เคยเห็นบ่อยนะ กับการวางของจองคิวแบบนี้ ไม่ใช่แค่ในแฟนมิทติ้งหรือว่าคอนเสิร์ต บางทีที่โรงพยาบาล ตลาดนัด หรือว่าร้านกาแฟก็ยังมี เป็นความเรียบง่ายที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวจริงๆ ไม่มีดราม่า ไม่มีทะเลาะกัน มันน่ารักจริงๆนะ และท่านต่อมาครับมากล่าวว่า คนไทยเป็นแฟนคลับที่ดีที่สุดในโลก แม้แต่งานแฟนมิทติ้งก็ต่อแถวกันอย่างเป็นระเบียบ เคารพศิลปินมากๆ ซึ่งท่านต่อมานะครับมากล่าวว่า บางทีฉันยังสงสัยเลยว่าถ้าลมพัดแรงๆของจะปลิวไหม แต่ดูจากที่ทุกคนทำเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติไปแล้ว คงไม่ค่อยมีปัญหาหรอก เพราะว่าทุกคนต่างเข้าใจ และช่วยเหลือกัน ดูแลคิวกัน เห็นแล้วอบอุ่นจริงๆ ว่าความไว้ใจมันยังมีอยู่ในโลกใบนี้ ซึ่งท่านต่อมานะครับก็มากล่าวว่าอ่าฮ่าที่มานิลาก็ทำแบบนี้ ใช้รองเท้าหรือว่ารองเท้าแตะวางจองคิวไว้ และคนนี้ครับมากล่าวว่า เคยไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ที่หน้าเวทีคอนเสิร์ตในกรุงเทพ คนวางกระเป๋า รองเท้า หมวกหรืออะไรก็ตาม เรียงเป็นคิวสวยงาม แล้วตัวเองไปนั่งกินข้าว เดินเล่น กลับมาก็แค่เลื่อนของตามคิวไปเรื่อยๆ แบบไม่มีใครทะเลาะกัน ไม่มีใครขัดแย้งกัน อิจฉาสังคมแบบนี้จริงๆ หรือว่าท่านนี้นะครับมากล่าวว่า นี่มันฉลาดมาก โดยเฉพาะตอนแดดร้อนจัด ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่า ในละตินอเมริกาทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอน และคนนี้ครับมากล่าวสั้นๆนะครับว่า ตัดสินใจย้ายไปอยู่ไทยแล้วละ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ที่อิตาลีไม่มีทางเกิดขึ้นแน่ๆ และคนนี้ครับมากล่าวว่าทำไมทุกคนไม่ทำแบบนี้กันนะ รักไอเดียนี้จัง มีมารยาทสุภาพมาก ซึ่งท่านนี้ครับมากล่าวว่าฉลาดกว่าฉันอีก ไทยแลนด์อยู่ในอีกระดับจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปครับ ในประเทศของฉัน ถ้ามีคนเอาของวางไว้แล้วก็หายไปเนี่ย มันเหมือนเป็นการเชิญชวน ให้คนมาขโมยมากกว่า แต่ที่ไทยมันคือวัฒนธรรมของการเชื่อใจ และการเคารพกัน น่าอิจฉาจริงๆ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ในหลายประเทศเนี่ย เพราะว่าทุกคนเนี่ยต้องระแวงกันตลอดเวลา หรือว่าท่านนี้นะครับแสดงความเห็นว่า ฉันชอบนะ ทั้งมีระเบียบ แต่ก็ไร้ระเบียบไปพร้อมกัน คอมเมนต์ต่อไปครับ อย่าเผลอเดินไปหยิบของพวกนี้นะ มีคนจ้องอยู่แน่นอน และท่านต่อมาครับมากล่าวว่า จริงแท้แน่นอน อัจฉริยะและน่ารักมาก รักไทยแลนด์ ซึ่งท่านนี้นะครับมากล่าวว่า เริ่มต้นจากโรงพยาบาลสาธารณะก่อนมีบัตรคิว ตอนนั้นจะเห็นว่ารองเท้าต่อแถวกันทุกวัน เดี๋ยวนี้พัฒนาจากรองเท้าเป็นอะไรก็ได้ จากในกระเป๋ารักเลย ซึ่งท่านนี้ครับมากล่าวว่าที่นี่วงเล็บเยอรมัน ของหายหมดแน่นอนในไม่กี่ชั่วโมง และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ท่านนี้นะครับแสดงความเห็นว่า เคยวางกระเป๋าจองคิว มันไม่หายเลยนะ แต่มีคนมานั่งทับกระเป๋าเอาที่ไปเลย ครับนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของคลิปนี้นะครับ ท่านผู้ชมนะครับมีความเห็นอย่างไรกันบ้างครับ ต่อเรื่องราวนี้นะ ก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็ขอตัวลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ